ดึงมาลวดขออนุญาตดึงมาเด้อพี่น้องเด้อการหล่นละสองคนหนึ่ง
อืม
แซ่บพี่น้อง ไปกินด้วยกันนะครับเด้อ
แซ่บๆนำกันน่ะ อืม
ก่อนอื่นเราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลนะครับพี่น้องครับเคี่ยวน้ำตาลนะครับเด้อเคี่ยวน้ำตาลไปเลย เดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำตาลให้มันได้สีเด้อครับพี่น้อง อันนี้สีวิธีเคี่ยวน้ำตาลนี่สิเป็นสูตรของแม่ยายครับสูตรโบราณ โดยที่เราบ่ใส่ซีอิ๊วดำ เคี่ยวมันได้สีครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับใช้ไฟกลางๆนะครับ ใส่ไฟกลางๆด้วยพี่น้องครับ เนี่ยสีมันก็จะเริ่มมาแล้วครับ เคี่ยวไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้สีเราที่ต้องการนะครับ สูตรนี้จะไม่ใช้อบเชยสมุนไพรจีนจะไม่ใช้นะครับใส่ของบ้านๆเขาเลยพี่น้องสมุนไพรบ้านๆเขาเลย เอาได้ทีเขาก็เอา นี่ครับ สีเริ่มละเริ่มมาละถ้าพี่น้องสีได้แล้วเขาก็เอาเลยครับพี่น้องมานี่ ครับตอนเทระวังด้วยนะครับว่ามันจะฟงใส่ <laughs> หรือกระเด็นใส่นะครับมันสิกระเด็นใส่ให้ระวังนะครับผม สีนี้นะครับเด้อพี่น้องครับนี่ สีได้ละ ผมเสียวสมุนไพรที่ตำไว้นะครับเนาะ ก็จะมีกระเทียมรากผักชีพริกไทยนะครับแล้วก็ข่านะครับข่านี่ บ่ได้ตำเด้อพี่น้องเอาลงไปเลยครับ เอาลงไปเลย ซื้อมาไว้ล้างทำความสะอาดอย่างดีเด้อพี่น้องครับ ลงไปเลย อันนี้จังว่าเฮ็ดลูกมักกินเด้อพี่น้องครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกและเบิดครอบครัวครับ น้องจาก็มากิน เนี่ยพี่น้องครับ แล้วก็ตุนไว้นะครับเนาะ ผมก็สีเอาเทน้ำลงพี่น้องเนี่ย มา สิประมาณนี้เนาะพี่น้องครับแล้วก็เขาปล่อยไว้เขาจะมาปรุง ปล่อยไว้เลยครับพี่น้องครับ แล้วเขาก็มาปรุงกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ปล่อยสักพักเราก็มาปรุงกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เต้าเจี้ยวเนาะพี่น้องเนาะใส่ให้มันหอมเนาะพี่น้อง ใส่มันหอมครับ มันหอม ขาดไม่ได้นะครับ ชูรสด้วยพี่น้องครับ ผงนัว เกลือนี่บ่ต้องใส่เบิดเด้อพี่น้องค่อยๆใส่ จะประมาณนี้ครับ พี่น้องครับเราจะใส่แค่4อย่างนะครับมีน้ำตาลมีผงชูรสเต้าเจี้ยว เกลือนะครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องเข้ากับปิดไว้บัดนี้ โอ้พี่น้องครับ งามบ่พี่น้องครับ อันนี้ผมมักกินไข่นะครับลูกก็มักกินไข่ก็เลยเอาลงไปเคี่ยวน้ำกันสีไข่ให้มันได้แบบนี้นะครับ เวลาเราเคี่ยวตามท้องตลาดมันจะไม่ได้แบบนี้ แต่ถ้าเราเคี่ยวเองมันจะได้แบบนี้ สวยๆพี่น้องครับมันจะซึมเข้าไปนะพี่น้อง นี่ครับ สวยๆพี่น้องนี่แหละครับเด็ดกับข้าวให้ลูกให้เมียกินนะพี่น้อง พี่น้องตกแต่งหน้าตาให้หน้าสวยสละสลวยให้น่ากินนะครับไปพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับหนุ่ยกับเบียร์ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ค่ะ <laughs> ไข่พะโล้ขาหมูค่ะ ขาหมูพะโล้หรือว่าไข่พะโล้เนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะใส่ทั้งสองอย่างไปเลย พุ่นนะ2จะกิโล พะโล้ประมาณ3โลนะคะ จุกๆไปเลยค่ะ แต่ว่าเราทำมากกว่านั้นนะคะ <laughs> เพราะว่าหม้อใหญ่เต็มเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เอาไว้ให้แม่กับหลานกับลูกกินนำค่ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า
ลุยเลยนะครับเด้อ
เบียร์จะบอกว่าเบียร์ซิมมาแล้ว
ไข่พี่น้องเมืองไข่ สุดพิเศษ
ไข่สูตรพิเศษเลยค่ะ
มีวิธีทำเด้อพี่น้องครับ
โอ้ย
กินเลย
พี่น้องจ้าเบิ่งอุ้ยขาหมู อุ้ย อุ้ยหลอนๆเลย
เขาเตรียมปากสมัยกันยิ้มพี่น้อง
หลอนๆเลยเด้นี่ เจือบอกอื้อหือ ปาดดิโท ร่อนอีหลี
ดึงมาลวดขออนุญาตดึงมาเลยพี่น้องเด้อการหล่นละสองคนหนึ่ง
น้ำ
ก็แซ่บ
คือแซ่บพี่น้อง
ครับบ่
<laughs> แซ่บแห้งค่ะ
อันนี้เป็นเมนูของครอบครัว
ชอบทุกคน เปื่อยๆด้วยจ้ะพี่น้องจ้า
เค็มกระเทียม
คอลลาเจน ส่วน พื้นมือสันเนาะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลย
อยากไปเล่น
จิ้มซีฟู้ดไปเลยค่ะพี่น้อง
ต้นใหญ่ๆครับ ครับ เข้ากันหลายเนาะ
กับบักพริก
แซ่บพี่น้อง มากินด้วยกันเลยครับเด้อ
แซ่บๆเหมือนกันนะ ที่สุด กระเทียม
ไข่พะโล้ เพิ่นว่า อย่ายกดูหลายเพิ่นว่า คือยกดูแล้วเพิ่นว่า คำละหน่วย
คำละหน่วย
แซ่บ
ช่ำๆจ้ะ
เดี๋ยวจะพี่น้องบางคนก็ บ่มักหวานหลายบางคนมักหวานหลายเติมเอาแต่งเอาพี่น้อง เวลาเฮ็ดกับข้าวเนี่ย ปากผมเนี่ยกินแบบใดก็ได้รสชาติใดก็ได้แต่ว่าผมเฮ็ดใส่น้องเบียร์ครับ รสชาติเพิ่น
แค่มี น้ำพะโล้กับข้าวก็อยู่ได้แหละไม่ต้องมีหมูมีไข่ก็ได้
มึงนะ พูดนะ
อร่อย
ดูแบบ หล่อนเลย
ป๊าป๊าทำวิธีทำด้วยเหรอ
ใช่ ทำดีทำเลยครับ เมื่อเราเดียวพี่น้อง
ตุนไข่จนเป็นสีแดง
ไข่มันต้องได้ซีนี่มันต้องสิเข้าไปในมันต้องแซ่บแล้วพี่น้องครับ
คือที่สุด
เดี๋ยวพี่น้องถามว่าขอวิธีทำหน่อย
<laughs> แต่ว่าเราก็เคยลงไว้หลายรอบแล้ว
<laughs> ก็เลยเฮ็ดก็เลย แมนก็เลยเฮ็ดไว้ให้ อืม
เบียร์กินข้าวไม่ค่อยได้นะคะทุกคนวันนี้ จริงๆ เคี้ยวไม่ค่อยได้เคี้ยวไม่ค่อยถนัด
ขอสิบจันล่ะ
เป็นร้อนไหน
<laughs>
เข้าที่เบิดจาน
เฮ็ดไว้นิดหน่อยน้ำครับ นิดหน่อยมากิน ตื่นสองมามันจะบดหาของอย่าง อุ่นให้นิดหน่อยราดใส่จานกินรส
ใช่แล้ว ขออยากใส่มือด้วยจ้ะ อาจจะเลอะเทอะหน่อย เพราะเราไม่ได้หั่นเป็นชิ้นเป็นคำมาเนาะเรายกมาทั้งขา
กินหน่อยก็อิ่มมันกินของแซ่บ
ลมหนาวมาแล้วด้วยจ้ะพี่น้อง คุณนะ ลมวิวีอากาศดีค่ะเนี่ย เย็น อากาศเย็นสบายไม่แดดเนาะไปเนาะ
เข้าใจพี่น้อง
อืม
อืม นี่วัน
หืม
ไข่มันจะแบบพี่น้องเมืองไข่มันจะแตกต่างจาก แบบอื่น ไข่มันสีแดงมันจะแบบ กลมๆเรื่องๆช้ำๆกลมๆเนาะเอาไปข้างใน
ตุ๋นเข้าเนื้อไข่ ตุ๋นจนเข้าข้างใน
เบิ่งว่าตุนคักเด้ ตุนคักไข่แข็งเลยครับ <laughs> จากอ่อน
แม่ มาพี่น้องจ๋า มาอ้วนนำกันพี่น้องแฮงว่ากินแต่ของมันมันไรเบียร์ว่าซั่น
<laughs>
<laughs> อืม
โอ้อยู่เลย หิวของแห้งมากิน
คอลลาเจน ดีๆนี่เอง เฮ็ดหม้อใหญ่ค่ะพี่น้อง น้ำกินง่ายๆถ้าน้ำพะโล้เหลือก็เอาไว้ตุ๋นได้นะคะ ตุ๋นใส่ตีนไก่หรือว่าใส่ไข่ก็ได้
อันนี้เป็นสูตรแม่ยายด้วยพี่น้อง ไม่ใช้อบเชย
เป็นการเคี่ยวน้ำตาลอย่างเดียวนะคะ
ไม่ใช้ซีอิ๊ว ไม่ใช่รสดีนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่รสดี
เอาแบบ สมุนไพรธรรมชาติแบบ ของบ้านเฮานะพี่น้อง ใส่แต่เกลือน้ำตาล ไอ้ ยังก็ ใส่ เต้าเจี้ยวเนาะ
ครับ
เกลือผงชูรสแค่นั้นครับพี่น้องไม่ใส่อย่างไร มันเป็นธรรมชาติเลย เอาเบิ่งเอา
เข้าไปแล้ว กินไหม
เอาเลยครับ
คอลลาเจน กินหน่อย
ขอน้ำหน่อย แซ่บพี่น้อง
โอ้คำใหญ่ๆเลย
ผู้ใดถามหาความสุขในครอบครัว สำหรับผมเนาะผมก็สิเว้าดูๆเด้อพี่น้องบอกตลอด เพราะผมมีคู่มือเนาะ
คือการกินข้าวกับครอบครัว
กินข้าวครอบครัว การที่ได้เฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้เต้ากินพี่น้อง แต่ว่าอยู่นั่นกินไปมากินยากโลด ร้านกับข้าวร้านใดแซ่บจึงกินคันร้านใดบ่ถูกปากเพิ่นบ่แม่นว่าบ่แซ่บคล้ายๆว่ามือรสพอคล้ายๆรสพอเฮ็ดกิน
อืม อืม
คันบ่คล้ายๆรสพอเฮ็ดบ่กินครับพี่น้อง <laughs> สายฟ้าวายุ
อร่อยอ้วน แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ความสุขของครอบครัวบ่ต้องหาไผไสยากพี่น้องอยู่นี่ละนำเจ้าของนี่ละ <laughs> อยู่กับเจ้าของกับครอบครัวล่ะขึ้นอยู่ว่าสิรังสรรค์จั่งใดมันจั่งมีความสุขมันจั่งสิมีความม่วน ฮ้ายกันคุมื้อก็บ่ไหว <laughs> แต่ว่ามันก็ มีการ ถก มีการนิดหน่อยนะเนาะสำหรับ
โอ้
คู่ชีวิต
ชีวิตคู่เป็นธรรมดาค่ะ
ครับ
ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องค่ะพี่น้อง ข้าว จานบักใหญ่หนุ่ยกินเป็นถ้วยเบียร์กินเป็นจานค่ะ <laughs>
เชิญยังได้หลายพี่น้อง
ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะพี่น้องคะอยากให้เฮ็ดเมนูใดก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อจ้ามื้อนี้ก็เอาสูตรพะโล้ของแม่มาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ